สวัสดีค่ะ ดิฉันทันตแพทย์หญิงทิติพรบุญนาคค่ะ หัวหน้ากลุ่มงานทันตะสาธารณสุขสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปทุมธานีค่ะ เนื่องด้วยตอนนี้เป็นช่วงของสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ ตัวเองเนี่ยก็ได้มีโอกาสที่จะไปในทั่วของทุกหน่วยบริการในจังหวัดปทุมทุกโรงพยาบาลแล้วก็หลายๆรพสตในในจังหวัดปทุมธานีค่ะ ก็วันนี้ก็เลยได้รวบรวมคำถามจากประชาชนมาหลายคำถามเลยค่ะ แล้วด้วยจังหวัดของเราก็มีคุณหมอที่เฉพาะทางหลายด้านมากนะคะ ก็เลยได้เป็นโอกาสที่จะมาถ่ายทอดเอาคำถามจากประชาชนเนี่ยมาถามคุณหมอนะคะ ซึ่งในกลุ่มวัยแรกเลยที่อยากจะถามก็คือกลุ่มวัยของแม่และเด็กนะคะ ก็ขออนุญาตถามคุณหมอ ก็ได้รับเกียรติจากคุณหมอสุนิธิ เธียระวิบูลย์นะคะ
สวัสดีค่ะ
ทันตแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลประชาธิปัตย์นะคะ คุณหมอขออนุญาตเรียกคุณหมอว่าคุณหมอเปิ้ลนะคะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณหมอเปิ้ลคะ ค่ะ ก็มีคำถามมาค่ะ มีคุณแม่หญิงตั้งครรภ์นะคะ
ค่ะ
ก็ฝากถามมาว่าเนี่ย
ค่ะ
เราเป็นคุณแม่และเป็นหญิงตั้งครรภ์แล้วเรามีลูกเนี่ยจริงไหมคะที่แบบลูกเนี่ยแหละจะมีผลทำให้สุขภาพช่องปากของเราเนี่ยแย่ลง
ค่ะ ค่ะ
เช่นเราจะฟันผุง่ายเหงือกเราจะอักเสบง่าย อันนี้ใช่ไหมคะคุณหมอ
คือบอกไว้ก่อนเนาะว่าสุขภาพช่องปากของคุณแม่นะคะ ขณะตั้งครรภ์เนี่ย เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ถ้าคุณแม่ไม่ดูแลสุขภาพช่องปากเนาะมีฟันปล่อยให้มีฟันผุเยอะๆเหงือกอักเสบมีหินปูนนะคะ มันมีผลอาจจะมีผลต่อลูกน้อยในครรภ์ได้นะคะ อีกทั้งมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนนะคะ อาจจะทำให้เหงือกและ อวัยวะที่รองรับฟันเนี่ยอ่อนแอไปด้วยนะคะ อีกทั้ง ในส่วนของมีอาการแพ้แพ้ท้องเนาะได้แก่พวกการอาเจียนนะคะ หรือว่าในส่วนของการที่จะละเลยในเรื่องของการดูแลทำความสะอาดช่องปากของคุณแม่
อืม
นะคะ ก็ส่งผลต่อ การเกิดโรคฟันผุนะคะ โรคเหงือกอักเสบ แล้วโรคปริทันตามมานะคะ
อืม
ซึ่งถ้าคุณแม่ไม่ดูแลฟันนะคะ ปล่อยให้มีฟันผุเหงือกอักเสบ โรคปริทันเยอะๆเนี่ย มันทำให้มีการสะสมของเชื้อแบคทีเรียนะคุณหมอเนาะ มันก็จะอาจจะส่งผลทำให้ส่งต่อเชื้อฟันผุจากคุณแม่ไปสู่ลูกได้
อื
นะคะ
ม
โดยเฉพาะโรคปริทันนะคะ มีการศึกษาพบว่าคุณแม่ที่มีโรคเหงือกอักเสบโรคปริทันนะคะ มีผลต่อการคลอดก่อนกำหนด หรือว่าน้ำหนักเด็กแรกคลอดเนี่ยน้อยกว่าปกติได้นะคะ
อืม
ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญค่ะ
อืม ค่ะคุณหมอเปิ้ลคะแล้วแบบนี้เนี่ยเราจะมีวิธีการที่จะแนะนำคุณแม่ยังไงดีคะว่าเขาควรจะดูแลตัวเองยังไงให้เขาเนี่ยอ่าไม่มีโรคในช่องปากหลากหลายที่คุณหมอเปิ้ลได้บอกเมื่อกี้ไงค่ะ
อืมค่ะ คำแนะนำที่ดีที่สุดเลยนะคะก็คือต้องให้คุณแม่ที่ตั้งครรภ์เนี่ยนะคะเราต้องเตรียมพร้อมก่อนก็คือหมั่นตรวจเช็คสุขภาพช่องปากนะคะก่อนที่จะตั้งครรภ์เนาะถ้าเรามีปัญหาโรคในช่องปากนะคะไม่ว่าจะฟันผุเหงือกอักเสบหินปูนเราควรที่จะรับการรักษาก่อนที่จะตั้งครรภ์ดีที่สุดนะคะแต่ถ้าเราพบว่าเราอ่าท้องแล้วนะคะแล้วมีปัญหาในเรื่องฟันผุเหงือกอักเสบเนี่ยเราก็ต้องอาจจะต้องรอช่วงเวลาที่อ่าครรภ์เราแข็งแรงก็คือในช่วงไตรมาสที่สองนะคะอายุครรภ์ สี่ถึงหก เดือนตอนนั้นเราก็สามารถทำฟันได้ค่ะ
อืมค่ะงั้นวันนี้ก็จะทำให้หญิงตั้งครรภ์เนี่ยมีสุขภาพทั้งสุขภาพกายของคุณแม่เองนะคะแล้วก็สุขภาพช่องปากที่ดีด้วยเพราะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ นอกจากนี้เรายังมีอย่างอื่นเนาะใช่ใช่ไหมคะคุณหมอฝนเรามีกฎสองสองสองใช่ไหมคะ
อืม อื ม
สองแรกคืออะไรรู้ไหมคะสองแรกคือแปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้ง
อืม
นะคะสองที่สองคือแปรงฟันอย่างน้อยสองนาทีนะคะ
อืม
สองที่สามคือแปรงฟันหลังจากแปรงฟันแล้วงดน้ำงดอาหารสองชั่วโมงนะคะ
อืม
ก็จะทำให้สุขภาพช่องปากของคุณแม่ดีนะคะแล้วก็การเกิดฟันผุก็จะลดลงด้วยนะคะ
อืมเรียกได้ว่าเป็นสูตรลับฟันดีของคุณแม่แล้วเรียกได้ว่าอาจจะเป็นของกลุ่มวัยอื่นๆด้วยง่ายๆนะคะกับสูตรสองสองสองที่คุณหมอเปิ้ลให้ไว้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยแนะนำคุณแม่ควรจะต้องใช้ไหมขัดฟันด้วยนะคะบางทีเราแปรงฟันเนาะอาจจะทำความสะอาดได้ไม่ทั่วถึงนะคะตามซอกฟันอาจจะมีพวกเศษอาหารเนาะติดตามซอกฟันเราใช้ไหมขัดฟันอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งนะคะ
อืม
อ่าก็จะทำให้การเกิดฟันผุลดลงการเกิดเหงือกอักเสบก็ลดลงด้วยนะคะ
อืมเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะการลดปริมาณเชื้อก็มีผลทำให้สุขภาพช่องปากคุณแม่ดี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
คราวนี้คุณหมอเปิ้ลก็ได้พูดถึงคุณแม่และคราวนี้พอคุณแม่เนี่ยได้คลอดน้องออกมาแล้วนะคะสำคัญมากเพราะว่าคุณแม่สู่คุณลูกคุณแม่ที่มีสุขภาพช่องปากที่ดีก็จะทำให้คุณลูกมีสุขภาพช่องปากที่ดีด้วยอยากให้คุณหมอเปิ้ลช่วยฝากเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลลูกน้อยต่อให้คุณแม่ได้ทราบกันค่ะ
อ่า ค่ะ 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 อืม ได้ค่ะขออนุญาตให้ดูภาพพลิกนิดนึงนะคะก่อนอื่นขอเรื่องจากเริ่มนมก่อนนะคะนมจริงๆเนี่ยเราควรให้นมแม่อย่างเดียวในช่วงหกเดือนแรกนะคะควรให้นมแม่ให้นานที่สุดเท่าที่ให้ได้เพราะนมแม่มีประโยชน์มากที่สุดมีสารอาหารที่มีประโยชน์ถึงสองร้อยกว่าชนิดเลยนะคะนะ
อืม
ส่วนนมผสมเนี่ยดีที่สุดแพงที่สุดมีสารอาหารที่มีประโยชน์แค่หกสิบกว่าชนิดเท่านั้นเองนะคะคุณหมอฝน
อืมอืม
นะคะและย่อยยากกว่านมแม่ด้วย
อืม
นะคะ เด็กในช่วง แรกเกิดถึงหกเดือนนะคะเป็นช่วงที่ฟันยังไม่ขึ้นนะคะเราก็ต้องทำความสะอาดช่องปากให้เด็กด้วย
อืม
นะคะอาจจะใช้ผ้าสะอาดหรือถุงนิ้วนะคะเวลาใช้เราก็ใส่นิ้วชี้เห็นไหมคะชุบน้ำต้มสุก เช็ดกระพุ้งแก้มสันเหงือกลิ้นให้ทั่วในช่องปากให้ทั่วเลยนะคะไม่ต้องกลัวเด็กเจ็บนะคะโดยเฉพาะลิ้นนะคะต้องเช็ดให้ทั่วเพราะว่าลิ้นเนี่ยจะเป็นขนเล็กๆนะคะเด็กดูดนมแต่ละครั้งไปติดขนลิ้นถ้าเราไม่เช็ดเป็นประจำเนี่ยนะคะจะเป็นคราบขาวนานๆเป็นเชื้อราแล้วเด็กทำให้เด็กเจ็บลิ้นได้นะคะ
อืม อืม อืม
ควรจะต้องเช็ดด้วยนะคะในเด็กที่ไม่ได้ทานนมแม่ถ้าคุณแม่ไม่สามารถให้นมแม่ได้ นะคะถ้าเด็กดูดนมผสมต้องดูดน้ำตามด้วยทุกครั้งนะคะนมแม่เนี่ยไม่จำเป็นต้องดูดน้ำตามแต่ถ้านมผสมต้องดูดน้ำตามด้วยทุกครั้ง
อืม
นะคะนี่สำคัญที่สำคัญต้องอย่าหลับคาขวดนมนะคะเพราะว่าการดูดนมหลับคาขวดเป็นประจำจะทำให้เด็กฟันผุได้ง่ายนะคะ
อืม
อ่าอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าหนึ่งขวบนะคะเราจะต้องฝึกเลิกขวดนมด้วยนะคะจริงๆเราควรจะต้องเลิกขวดนมก่อนเด็กอายุขวบครึ่งนะคะหลังขวบครึ่งไปเนี่ยเด็กจะเลิกยากแล้วฟันจะผุไปแล้วด้วยค่ะคุณหมอฝน
อืมอืม
เนาะ เอ่อมาดูลักษณะของฟันเห็นไหมคะถ้าของฟันที่เริ่มผุจากขวดนมนะคะจะผุก่อนบริเวณฟันหน้าบน นะคะ เนาะ แล้วก็ฟันกรามก็จะเริ่มผุตามมาเป็นสภาพแบบนี้นะคะ อันนี้เด็กห้าขวบเห็นไหมคะกินขวดนมไม่เลิกเนี่ยสภาพไม่เหลือเลยนะคะเป็นแบบนี้นะคะทำให้เด็กเคี้ยวอาหารไม่ได้ปวดบวมเป็นหนอง
อืม
นะคะทรมานกับเด็กนะมีผลต่อน้ำหนักตัวเด็กนะคะทำให้เด็กเตี้ยแคระแกนเส้นรอบวงสมองเด็กก็จะเล็กกว่าเด็กปกติทั่วไปได้นะคะตรงนี้
อืม อืม
ในเด็ก เจ็ดถึงสิบเอ็ด เดือนนะคะฟันเริ่มขึ้นมาบางซี่นะคะเราก็ควรจะต้องเริ่มแปรงฟันให้เด็กนะคะคุณหมอฝน
ค่ะ
ตั้งแต่ฟันซี่แรกเริ่มขึ้นนะคะโดยใช้แปรงสีฟันขนนิ่มนะคะใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์นะคะ
อืม
หนึ่งพันพี
อืม
พี เอ็ม ได้เลยนะคะโดยแตะแค่ชื้นๆหรือใช้ประมาณเม็ดข้าวสารนิดเดียวพอละนะคะแปรงให้ทั่วทุกซี่นะคะแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องให้เด็กบ้วนน้ำใช้แค่ผ้าอ้อมซับฟองออกนิดเดียวพอแล้ว
อืม อืม
นะคะ หลังจากนั้นประมาณหนึ่งขวบถึงสองขวบนะคะฟันกรามเริ่มขึ้นคุณแม่ต้องแปรงฟันกรามให้เด็กด้วยนะคะเพราะฟันกรามเป็นสิ่งสำคัญด้วยนะคะพอเด็กอายุ สองถึงสาม ปีนะคะเด็กเริ่มแปรงฟันเองได้แล้วนะคะคุณแม่ควรจะต้องให้เด็กเริ่มฝึกทักษะในการแปรงฟันเนาะแล้วคุณแม่ควรจะต้องแปรงฟันซ้ำให้เด็กทุกครั้งนะคะพอเด็กอายุสามปีขึ้นไปนะคะเราเริ่มปรับยาสีฟันมากขึ้นประมาณเม็ดถั่วเขียว
อืม
นิดเดียวพอละนะคะแปรงฟันให้ทั่วทุกซี่และทุกด้าน
อืม
ทั้งฟันหน้าฟันกรามให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้วไม่ต้องบ้วนน้ำเหมือนกันนะคะ ใช้แค่ผ้าอ้อมซับฟองออก หรือว่าให้เด็กแค่ถ่มฟองออกก็พอแล้วค่ะ
อืม ค่ะก็ได้ครบเลยนะคะในส่วนทั้งทั้งคุณแม่ตั้งแต่ที่ตั้งครรภ์น้องลูกน้อยและมีลูกก็ทำให้ได้ดูแลมีสุขภาพช่องปากที่ดีทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะคะ
ค่ะ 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 อ๋อ ฝากอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณแม่ควรจะต้องแปรงฟันให้ลูกนะคะ จนถึงเด็กอายุประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีด้วยนะคะคุณหมอฝน
อืมอืม
เพราะว่าถ้าเด็กมีฟันผุนะ อาจจะ อาจจะทำให้เด็กทานอาหารไม่สะดวกนะคะ เคี้ยวอาหารไม่ได้เนาะ แล้วการที่จะทำฟันเด็กในเด็กเล็กเนี่ย
อืม
มันเป็นการทำค่อนข้างค่อนข้างยากนะคะ
ใช่ ค่ะอาจจะทรมานจิตใจเมื่อเห็นลูกร้องข่ณะทำฟันนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็คงจะกังวลไปด้วยนะคะ
ใช ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณทางคุณหมอเปิ้ลมากเลยค่ะที่ได้มาให้ความรู้ดีๆเกี่ยวกับคุณแม่นะคะแล้วก็ลูกน้อยนะคะเมื่อคลอดออกมานะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ